ตำนานลี้ลับเมืองลับแล เมืองที่มีแต่ผู้หญิง เมืองลับแลเป็นเมืองแม่ม่ายตั้งอยู่ในภูมิประเทศที่ลี้ลับซับซ้อน พลเมืองมีแต่ผู้หญิง ยึดมั่นแต่ความดีมีศีลธรรม และวาจาสัตย์ ต่อมามีชายชาวเมืองทุ่งยั้งคนหนึ่งเดินหลงทางเข้าไปในป่าเมืองลับแลได้พบหญิงสาวหลายคนออกมา ด้วยความสงสัยจึงเดินตามเข้าไป พบว่าทั้งเมืองมีแต่ผู้หญิงและเกิดพบรักกับหญิงสาวคนหนึ่ง ด้านหญิงสาวได้พาผู้ชายนี้ไปอยู่ด้วยกันฉันสามีภรรยา หญิงสาวให้ชายหนุ่มสัญญาว่าจะไม่พูดเท็จ ซึ่งชายหนุ่มก็รับปากเป็นอย่างดี จากนั้นเป็นต้นมา สองสามีภรรยาอยู่ด้วยกันจนมีบุตรหนึ่งคน วันหนึ่งขณะที่ภรรยาออกไปเก็บผักหักฟืน ลูกเกิดหิวนมจึงร้องไม่หยุด พ่อปลอบให้ลูกหยุดร้อง โดยหลอกว่าแม่กลับมาแล้วลูกจึงหยุดร้อง เมื่อภรรยาทราบว่าสามีกล่าวเท็จต่อลูก ก็จำเป็นต้องให้สามีออกจากเมืองไปทีละคน จนเหลือแต่ผู้หญิงเพราะไม่รักษาวาจาสัตย์ทำตามสัญญา จนทำให้ชาวบ้านที่ได้ยินจับชายคนนี้และขับไล่ออกจากหมู่บ้านไป ผู้เป็นภรรยาเสียใจเป็นอย่างมาก จึงชี้ทางบอกออกจากเมืองลี้ลับแล และด้วยความรักนางจึงหยิบขมิ้นใส่กระเป๋าไปให้จนเต็ม ด้วยระยะทางที่ไกลชายคนนี้รู้สึกหนักใจ จึงได้ทยอยทิ้งขมิ้นออกจนเหลือเพียงหัวเดียว ครั้งเมืองถึงบ้าน ตนจึงหยิบขมิ้นขึ้นมาดู กลับพบว่าเป็นทอง จึงวิ่งกลับไปตามทาง แต่ไม่พบขมิ้นที่ทิ้งไปอีกแล้ว ในความเป็นจริงแล้ว เมืองลับแลนั้น เป็นอำเภอหนึ่งในจังหวัดอุตรดิตถ์ ชุมชนโบราณมีมาตั้งแต่สมัยกรุงสุโขทัย ความหมายของคำว่าลับแลนั้น ตามข้อสันนิษฐานนั้น เป็นชาวเมืองแพร่ เมืองน่าน หนีข้าศึกมาตั้งชุมชนบริเวณนี้ เนื่องจากมีป่ารก หลบซ่อนตัวได้ง่าย ภูมิประเทศอยู่ในหุบเขา คนต่างเมืองไม่รู้เส้นทาง จะหลงทางง่าย อำเภอลับแลหรือเมืองลับแลนั้น นอกจากมีโบราณสถานแล้ว ยังเป็นแหล่งผลิตสินค้าหัตถกรรมพื้นเมืองล้านนาเช่น ผ้าตีนจก ไม้กวาด และแหล่งเพาะปลูกลางสาดและทุเรียนหลง หลินลับแล ซึ่งเป็นผลไม้ประจำจังหวัด ชาวลับแลดั้งเดิม มีภาษาถิ่นสำเนียงสุโขทัยโบราณ เป็นชุมชนที่ใช้ภาษาถิ่นแบบสำเนียงสุโขทัยโบราณมาก่อนนับ 700 ปี กระทั่งมีชาวไทยยวนเข้ามาในสมัยหลัง ทำให้เมืองลับแลนั้นมีสองวัฒนธรรมคือ ชุมชนภาษาถิ่นแบบสำเนียงสุโขทัยโบราณ และชุมชนภาษาถิ่นล้านนานั่นเอง ที่มีภาษาพูดภาษาเขียน การแต่งกายอาหารการกินเป็นแบบล้านนา ที่มีใช้อยู่ในแถบล้านนาตะวันออก เมืองลับแลนั้นตั้งอยู่ห่างจากตัวเมืองอุตรดิตถ์ 9 กิโลเมตร อยู่ไม่ไกลมาก เป็นแหล่งพักผ่อนของนักท่องเที่ยวได้เป็นอย่างดี ด้วยการสัมผัสวัฒนธรรมสุโขทัยโบราณดั้งเดิม มีแหล่งน้ำตกแม่พูน มีเทศกาลผลไม้ลับแลประจำปีที่จัดขึ้นทุกปีอีกด้วย ขอบคุณบทความโดยจักรพงษ์ คำบุญเรืองด้วยนะครับ ที่เขียนมาให้เราอ่าน ขอบคุณครับผม